สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสูตรเก่านะคะ แอดกลับมาใช้สูตรเก่าแล้วนะคะ ซึ่งเดินดีมากๆเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ แอดมาปล่อยหลักร้อยแล้วก็หน่วยบนให้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันก่อนนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็รออยู่เนาะ แอดก็เลยทำคลิปรวมเลยนะคะทำคลิปรวม งวดก่อนนี่แอดดันไปเน้นไอ้หลักร้อยชุดไอ้นี่นะคะ ชุดใหม่นะคะ สูตรใหม่กับสูตรเก่านะคะ หลักร้อยสูตรเก่านี่ก็เดินดีนะคะ แต่ว่านะคะเราก็ลองของใหม่นะคะ เจอแจ็คพอตเลยนะคะ นี่เนาะแต่ว่างวดนี้กลับมาตายรังแล้วค่ะ กลับมาใช้สูตรเก่านะคะ กลับมาใช้สูตรเก่าเดี๋ยวเราเอาสถิติให้ดูนะคะ สูตรเก่าเดินดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นชี้แจงนะคะ คลิปที่ขึ้นสมัครสมาชิกนะคะแอดทำนะคะ เป็นคลิปที่แอดทำไว้รอรอปล่อยนะคะ รอปล่อยให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังค่ะ เอาตามนี้เลยนะคะนี่เนาะอันนี้ชี้แจงนะคะเอออ่านไปอ่านมาก็งงค่ะขออภัยอันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะคำเตือนให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ นี่นะคะโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังค่ะ <coughs> ใครที่ใครที่งงแอดอธิบายนะคะ ช่วยแอดเรียบเรียงคำหน่อยเด้อค่ะ ว่ามันต้องเขียนว่ายังไงนี่นะคะ อันนี้คือหลักร้อยสูตรเก่านะคะ เดินดีมากๆเลยนะคะนี่เนาะหลักร้อยสูตรเก่าเดินดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแอดดันมาใช้หลักร้อยสูตรใหม่นะคะ แล้วมันเป็นตัวเน้น เก้าแปด นะคะอ่ะก็หลุดกันไปเนาะเอามาดูนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ นี่แอดใช้หลักร้อยตัวนี้นะคะ แล้วก็ดันดันไปเน้นตัวนี้โอ้ยเสียดายเนาะห่วยถ้าเอาสามนะคะไม่แน่ได้สามเก้าสองสามสองเก้าป้าถ้าเอาหลักร้อยสูตรเก่ามานะคะ เอาถ้าแอดเอาหลักร้อยสูตรเก่ามาทุกคน เอาหลักร้อยสูตรเก่ามีโอกาสสามเก้าสองเลยได้ดิป้าที่ถงเนาะหลักร้อยสูตรเก่านะคะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำให้นะคะ ถ้าค่อยๆทยอยทำให้เนาะนี่เนาะแอดดันไปเอาหลักร้อยตัวใหม่มานะคะ น่าเสียดายเลยนะคะ นี่แอดเน้นให้สองคู่นะคะ คือเก้าสองเก้าแล้วก็เก้าสี่เก้านะคะ มันดันมาเออสามนะคะอุ้ยถ้าเอาหลักร้อยสูตรเก่านะคะ จับจับนะคะ จับนี่เนาะโอ้อาจจะปังก็ได้นะคะ เอามาดูกันนะคะ หลักร้อยของเรานะคะแอดใช้สูตรนี้แล้วนะคะ กลับมาตายรังค่ะ กลับมาใช้สูตรเดิมนะคะ แต่ว่าเราก็ลงให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆ ให้ เอฟ ซี เลือกเอาจ้ะ เอานี่นะคะ หลักร้อยสูตรนี้นะคะ ยังอยู่ที่ตัวเดิมค่ะ ทุกคนโหดมากเลยนะคะแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะคะ แต่ตำแหน่งเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเอาไปเอามาแล้วก็คือกลับมาตัวเดิมเนี่ยค่ะ สลับยังไงมันก็อยู่ตัวเดิมนะคะสามมามาสามงวดติดแล้วสี่งวดติดนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ นี่คือสถิติเลยนะคะ ชุดเต็มนะคะแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้านะคะแปดเก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะคะ ทุกคนนี่คือชุดเต็มหลักร้อยของเรานะคะ ชุดเต็มหลักร้อยของเรานะคะ ชุดตัดนะคะให้ เก้า สาม สี่ แปด ค่ะ เก้า สาม สี่ แปด นะคะ หลักร้อยนะคะ ให้หลักให้ดูหลักร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูหน่วยล่างนะคะ ไปดูหน่วยล่างเนาะเอานี่นะคะ ทุกคนเนาะงวดนี้แอดก็ ไปอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวก็เอาสูตรเก่านะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าก็คือ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เนาะหลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยชุดเต็มงวดนี้นะคะ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะคะ แอดตัดนะคะ แอดตัดเนาะ ตัดเหลือ เก้า สาม สี่ แปด ใช่ไหมคะ เก้า สาม สี่ แปด นี่เป็นตัวเด่นแล้วค่ะ เก้า สาม สี่ แปด เป็นตัวเด่นนะคะ แอดก็หาตัวเน้นอีกสองตัวนะคะ ตัวเน้นอีกสองตัวยังอยู่ที่ แปด เก้า ค่ะ แปลกมากค่ะ ตัวเน้นอีกสองตัวนะคะ ก็คือยังอยู่ที่ แปด เก้า ค่ะ ยังอยู่ที่สเต็ปเดิมนะคะ แสดงว่าเลขออกขยับไม่ไกลนะคะ แอดเดาเอานะคะ ทุกคนคิดว่านะคะ นี่ เห็นบอนี่ โอ้สามคงไม่มาอีกมั้ง มันสิมา มันออกสีงวดแล้วได้ค่ะ มันออกสีงวดแล้วค่ะ อันนี้แคปเลยนะคะ นี่คือสถิติหลักร้อยของเรานะคะสหลักร้อย แต่อันนี้ก็ทำเป็นตัวเน้นสุดๆให้นะคะ ก็คือเน้นให้สองตัวนะคะ เน้นนะคะ แอดก็เน้นไปที่ แปด เก้า นะคะ เน้นไปที่ แปด เก้า นะคะ นี่ เก้า สาม สี่ แปด นะคะ เราก็มาตัดชุดเน้นแล้วก็เหลือ แปด เก้า นะคะ มาดูนะคะ มันจะเข้าตัว แปด เก้า ไหม หรือว่าจะเข้าชุดเต็มนะคะ จะเข้าชุดเต็มของเรา อันนี้ค่ะ อันนี้คือสถิตินะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะ แคปเลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ แปด นะคะ สาม สี่ แปด นะคะ สาม สี่ แปด เนาะ สาม สี่ แปด นี่คือตัวเน้นสี่ตัวนะคะ ตัวเน้นสองตัวก็คือ แปด เก้า นะคะ แอดตัดให้เหลือ แปด เก้า นะคะ แต่ เอฟ ซี จะใช้สี่ตัวเลยก็ได้ หรือจะใช้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า มีโอกาสมาได้หมดนะคะ ก็ขอให้มาในนี้นะคะ ขอให้มาในนี้เนาะ เอามาดูนะคะ มาดูหลักหน่วยบนกันนะคะ หลักหน่วยบน เอฟ ซี รอคอยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปหลักร้อยนะคะ คลิปหลักร้อยแล้วก็คลิปหลักหน่วยบนรัฐบาลไทยนะคะ ของรัฐบาลไทยเลยนะคะ เพราะว่าล่างเราสรุปไปแล้วนะคะ ล่างสรุปไปแล้วนะคะ หน่วยบนของเรานะคะ ก็เข้ามานะคะ เดี๋ยวเขียนจำนวนก่อนนะคะ หน่วยบนของเรานะคะ โอ้ยแอดก็ขออภัยนะคะ ในความล่าช้านะคะ สี่ ห้า หก นะคะ เข้ามาแล้วหกงวดติดนะคะ หกงวดติดเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เหมือนหวยจะออกอยู่ เอ่อ โอ้ย สเต็ปเดิมเลยนะคะ ทุกคนไม่น่าจะไกลๆ ไม่น่าจะไกลกันเท่าไหร่นะคะ เหมือน เหมือนเลขจะไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ อันนี้เขียบเลยนะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะคะ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ค่ะ จัดไปค่ะทุกคน สู้ๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ โอ้ย หวยจะเป็น จะเป็นอันนี้เนาะค่ะเนาะ ออกแบบกินยากมากเลยนะคะ โอ้ยมันก็สิอยู่แต่สามสองนี่บ่สามสองก็มาคั่นดีดีๆนะคะ เก้าก็มาคั่นสามสองเนาะโอ้ยมันต้องมีสักงวดละค่ะที่สามสองเอสมานะคะอ่ะอันนี้เป็นหน่วยบนนะคะแคปเลยนะคะหน่วยบนเป็นสถิตินะคะเป็นหน่วยบนเนาะเดี๋ยวงวดนี้แอดจะใช้หลักนี้ดีบ่หรือสิใส่ตัวใด แล้วเอาหลักหน่วยไปตัดบ่อันนี้คือหน่วยบนนะคะเข้ามาแล้วหกงวดติดค่ะหกงวดติดงวดนี้ให้ไปที่ศูนย์หก ศูนย์หกสองนะคะหนึ่งห้าเจ็ดนะคะศูนย์หกสองค่ะหนึ่งห้าเจ็ดค่ะทุกคนอ่ะแคปเลยนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะ ศูนย์หกสองเอ้ยว่าวผิดศูนย์หกสองนะคะหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ แคปค่ะศูนย์หกสองหนึ่งห้าเจ็ดค่ะหลักหน่วยนะคะหน่วยบนค่ะอ่านี่ตามนี้สถิติตามนี้เลยนะคะเปิดตัวงวดวันที่เท่าไหร่นะคะเนี่ยเปิดตัวไม่ใช่เอ่องวดสิบ สิบหกบ่ค่ะ เนี่ยค่ะสิบหกเดือนห้าบ่สิบหกพฤษภานี่ไม่ใช่สัญจรบ่สัญจรบ่บ่แม่นบ่เนาะ เอานี่ค่ะตามนี้เลยนะคะแล้วก็ทำย้อนหลังให้แล้วก็เปิดตัวนะคะ หวยแต่ปกตินะคะแอดจะเอาไว้ในชุดเอ่อเอาไว้ในในในชุดสรุปนะคะชุดสรุปเพราะบางทีทำไม่ทันบางทีก็ลืมอัดคลิปนะคะชุดสรุปนี่อย่าพลาดนะคะเผื่อมีเอ่อตัวไหนเสริมตัวไหนเน้นนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวแอดจะรีบเอ่อ ลงให้นะคะเดี๋ยวเราจะฟันนะคะ เดี๋ยวเราจะฟันเราจะทำให้แล้วนะคะเราได้หลักร้อยมาแล้วเนาะได้หลักร้อยแล้วก็จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบนะคะหลักหน่วยได้แล้วนะคะแต่ว่ามันมีหน่วยอยู่สองสูตรนะคะตอนนี้นะคะ มันจะสีจังใดแอดก็จักสีเลือกสูตรใดแต่ว่าสูตรนี้ก็เดินดีนะคะ ก็รอดูค่ะ เอฟ ซี ก็สูตรนี้ไปเทียบนะคะรอดูว่าแอดจะจับคู่ตัวไหนนะคะจับคู่ตัวไหนงวดก่อนนี่ก็เต็มๆนะคะแต่ว่าก็มาตัวกลับเช่นเดิมนะคะ งวดก่อนนี่ก็มาตัวกลับเนาะ มาตัวกลับเนี่ยค่ะโอ้เสียดายนะคะเน้นให้ เอฟ ซี นะคะงวดก่อนแอดฟันเก้าบนนะคะนี่งวดก่อนฟันเก้าบนนะคะเราก็เรียงแถวกันมาเลยนะคะสองเก้านะคะเต็มเต็มนะคะนี่ตัวเน้นนะคะเน้นไปที่แถวเก้าเนาะเพราะว่าฟันสองเก้านะคะแล้วก็เนี่ยนะคะโอ้ถ้าหลักร้อยแอดเลือกสูตรเก่านะคะแล้วตัวเน้นสามสี่นะคะโอ้สามสองเก่าเต็มเต็มเลยเสียดายเนาะ เสียดาย อันนี้นะคะเน้นให้สองคู่ค่ะเน้นให้สองคู่รัฐบาลไทยนะคะแอดอยากจะ เน้นอยู่ค่ะอยากจะเน้นอยู่นะคะถ้ารัฐบาลไทยนะคะทุกคน มันน่าจะออกไม่ไกลกันหรือเปล่านะคะเอาลองดูเด้อจ้ะลองดูค่ะอันนี้ก็ให้ดูงวดเก่าย้อนหลังนะคะเดี๋ยวจับคู่ให้นะคะเดี๋ยวจับคู่ให้ค่ะ สู้กันต่อไปค่ะมาดูกันมันจะมาตัวไหนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะอันนี้คลิปหลักร้อยแล้วก็หน่วยบนเด้อลงให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังสวัสดีค่ะ